พรุ่งนี้หมอนัดแม่เพื่อตรวจร่างกาย เอ็งช่วยพาแม่ไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม แม่ไปเองไม่ได้หรือไง ทำไมต้องรบกวนฉันอยู่เรื่อยเลยฮะ ที่โรงพยาบาลมีตั้งหลายแผนก เขาก็ให้ยื่นเอกสารตรงนู้นตรงนี้ แม่แก่แล้วแม่ก็ทำไม่ค่อยจะเป็น ทำอะไรก็เงอะเงอะงะงะไปหมด ช่างเป็นแม่ที่น่ารำคาญจริงๆเลย เจ้าพระคุณ เกิดชาติหน้า ฉันขอให้แม่เกิดเป็นหมูเป็นหมา จะได้ไม่ต้องคอยมากวนใจ ให้ฉันพาไปหาหมออีก ถ้าแม่ไม่พายายไปหาหมอก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูพาไปเองก็ได้ เออดี จะได้ไม่ลำบากฉัน ตั้งแต่ที่ฉันจำความได้ ฉันก็เห็นแม่ด่ายายทุกวี่ทุกวัน ไม่ว่ายายจะทำถูกหรือผิด ยายก็จะโดนแม่ด่าเสมอ หลายๆ ครั้งฉันรู้สึกว่าแม่ทำเกินไปที่ด่าผู้ให้กำเนิดแบบนี้ เฮ้ย นี่แม่เอาผ้าของฉันไปซักเหรอเนี่ย ใช่แล้ว แม่เห็นผ้าที่เองใส่แล้วอยู่ในตะกร้าตั้งหลายวัน แม่ก็เลยเอาไปซักให้ ทำไมแม่เสือกแบบนี้อ่ะ แม่รู้ไหมว่าสิ่งที่แม่ทำมันทำให้เสื้อผ้าของฉันเสียหาย ดูสิเนี่ยสีตกใส่กันหมดเลยอ่ะ แม่ขอโทษจริงๆลูก แม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ทำไมแม่ถึงได้โง่แบบนี้เนี่ยโถ่เอ้ย แม่ไม่น่าเกิดเป็นคนเลย น่าจะเกิดเป็นวัวเป็นควายให้มันรู้แล้วรู้รอด แม่พอได้แล้วทำไมด่ายายแบบนี้ล่ะ ยายเสียใจนะรู้ไหม ก็แม่พูดเรื่องจริงทำไมต้องแคร์ด้วยล่ะ ถ้าอย่างนั้นนะต่อแต่นี้หนูก็จะทำแบบที่แม่ทำกับยาย ก็แล้วแต่เลย แกอยากทำอะไรก็ทำตามใจเลย นี่มิวกี้ แกไปไหนมาเนี่ยทำไมกลับบ้านค่ำมืดแบบนี้ จะบอกแม่สักคำก็ไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย แม่รอจนดึก หนูจะไปไหนก็เรื่องของหนูสิ แม่เกี่ยวอะไรด้วย แต่ฉันเป็นแม่ที่คลอดแกออกมานะ ถามแค่เนี้ยไม่ได้หรือไง แค่คลอดออกมา หนูไม่ถือว่าเป็นบุญคุณขนาดนั้นหรอกแม่ เชอะ เฮ้ยลูกคนนี้นิสัยเสียได้ใครเนี่ย มิวกี้ทำไมพูดกับแม่แบบนั้นล่ะล่ะ มันไม่น่ารักเลยนะรู้ไหม ทีแม่ยังว่ายายเลยอะช่างแม่เขาเถอะหลาน ยายไม่ถือหรอก ยายไม่ถือแต่หนูถือ หนูจะทำให้แม่รู้ว่า การที่ลูกพูดจาไม่ดีด้วย หัวใจคนเป็นแม่มันเจ็บปวดมากแค่ไหน หนูจะทำให้แม่รู้สำนึกในสิ่งที่แม่ทำกับยาย แต่ถ้าแม่พูดจาดีๆกับยายวันไหน หนูก็จะพูดจาดีๆกับแม่วันนั้นแหละ เอ้ย โอ้ย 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 ช่วยประคองแม่ไปนั่งตรงนู้นหน่อยได้ไหมลูก แม่ล้มเจ็บมากเลย โอ้ยทำไมโง่แบบนี้เนี่ย เดินยังไงให้ล้ม แก่กะโหลกกะลาจริงๆเลย แม่นี่ปากเสียเสมอต้นเสมอปลายจริงๆเลยนะ เดี๋ยวหนูพายายไปโรงพยาบาลเองก็ได้ แกชักจะเอาใหญ่แล้วนะมิวกี้ ทำไมเดี๋ยวนี้ว่าแม่บ่อยจังฮะ ก็ไม่มีอะไร แม่ทำตัวให้น่าว่าหนูก็ว่าสิ ลูกคนนี้มันช่างเถียงคำไม่ตกฟากจริงๆ ก็เหมือนแม่นั่นแหละ ลูกนะลูกทำไมต้องว่าแม่แบบนี้ด้วย ลูกจะรู้ไหมเนี่ยว่าแม่เสียใจมากแค่ไหน ปกติมิวกี้เป็นเด็กเรียบร้อยพูดจาไพเราะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกของฉันถึงกลายเป็นคนหยาบคายแบบนี้ แม่ขอพูดอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม ได้สิแม่ เด็กก็จะมีพฤติกรรมตามคนเลี้ยงดูถ้าเองอยากให้ลูกพูดจาไพเราะด้วย เองลองถามตัวเองดูสิว่าเองพูดเพราะกับแม่หรือยัง จริงด้วย หนูไม่เคยพูดจาดีๆกับแม่เลย ลูกคนนี้ขอกราบขอโทษนะจ๊ะที่เคยพูดจาหยาบคายใส่แม่ หนูรู้ซึ้งแล้วว่าการที่ลูกพูดจาไม่ดีใส่ หัวใจคนเป็นแม่มันเจ็บปวดแค่ไหน คนเป็นแม่ยังไงก็ไม่ถือโทษโกรธลูกหรอก แม่จ๋าหนูก็ขอโทษแม่เหมือนกันนะจ๊ะที่หนูเคยพูดจาไม่ดีใส่แม่ ต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วจ้าแม่ก็ไม่เคยโกรธลูกเลย ต่อไปนี้ครอบครัวของเราจะพูดจาดีๆกันนะ <coughs> หิวน้ำแม่ขอน้ำกินหน่อย โอ๊ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยยายแก่คนนี้เนี่ย แม่คอแห้งมากเลย แม่ขอน้ำกินหน่อยได้ไหม เดี๋ยวรีบไปเอามาให้ โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยถ้าจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขนาดเนี้ยทำไมไม่ติดตายไปซะฉันจะได้หมดเวรหมดกรรมสักที น้ำได้หรือยังทำไมไปนานจัง แม่คอแห้งจะแย่อยู่แล้ว อ่ะน้ำมาแล้ว แขนแม่ไม่ค่อยจะมีแรงเลยลูก ลูกช่วยป้อนแม่หน่อยได้ไหม ถ้าเรื่องมากขนาดเนี้ยก็ไม่ต้องกินอดตายไปเลยเฮ้ย ลูกแม่ปวดฉี่ไวๆหน่อยได้ไหมลูกช่วยพาแม่ไปเข้าห้องน้ำที ฉี่แม่จะราดอยู่แล้ว อะไรอีกเนี่ยแม่จะให้ฉันอยู่อย่างสงบสุขแบบชาวบ้านชาวช่องไม่ได้เลยหรือไงฮะแม่รู้ตัวไหมตั้งแต่ที่แม่ป่วยติดเตียงเนี่ยสร้างความลำบากให้ฉันมากเลยฉันเป็นลูกนะไม่ใช่ขี้ข้าหิวข้าวก็เรียกเอาเรียกเอาไหนฉันจะต้องมาเก็บขี้เก็บเยี่ยวอีก ทำไมเองถึงว่าแม่แบบนี้ แม่เสียใจนะ ก็ฉันอยากจะทำอ่ะจะทำไม แม่ไม่อยากให้เองมีบาปติดตัว บาปอะไรฉันไม่รู้จักแม่อย่ามาขู่ฉันกลัวหน่อยเลยนะฉันไม่กลัวหรอกถ้าลูกของเองทำเหมือนที่เองทำกับแม่ล่ะจะทำยังไง ลูกของฉันไม่มีวันทำแบบนั้นหรอกเพราะฉันจะไม่ป่วยติดเตียงเหมือนแม่ และฉันก็จะขอบพระคุณแม่มากเลยนะถ้าเลิกทำตัวเป็นภาระหรือไม่ก็ติดตายไปจากโลกนี้เสียได้ก็ดีโหลูกของฉันสงสัยจะเกินเยียวยาแล้วสินะ เจ้าพระคุณ อย่าให้เวรกรรมตกไปที่ลูกของดิฉันเลย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า วันหนึ่งฉันจะต้องมานอนติดเตียงเหมือนแม่ของตัวเอง จะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่สะดวก ตอนนี้ฉันก็หิวแล้ว ว่าแต่ลูกของฉันจะมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย มิวกี้ลูก มิวกี้ แม่หิวข้าวแล้ว มีอะไรให้แม่กินบ้างไหม อะไรนักหนาเนี่ยแม่ น่ารำคาญจริงๆเลย แม่หิวข้าวแล้วจ้ะลูก หาอะไรให้แม่กินที ฉันไม่มีอะไรให้แม่กินทั้งนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นแม่ขอน้ำเปล่าสักแก้วได้ไหมลูก ถ้าอยากกินก็คลานไปกินน้ำในห้องน้ำนู่น มิวกี้ลูกทำไมหนูทำกับแม่แบบนี้ แม่จะไม่ได้หรอว่าแม่ทำอะไรกับยายไว้บ้าง หนูก็แค่เลียนแบบในสิ่งที่แม่ทำกับยายแค่นั้นเอง แต่มันเป็นบาปเป็นกรรมนะลูก แม่ไม่อยากให้หนู มีบาปติดตัวเหมือนแม่ หนูไม่เป็นเหมือนแม่หรอก เพราะว่าหนูจะไม่มีลูก โอ้ย อีกลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะ แม่อึใส่ที่นอนจ้ะลูก ล้างก้นให้แม่หน่อยได้ไหม อีหนูไม่ทำหรอกสกปรกที่สุดเลย ในเมื่อแม่เป็นคนอึแม่ก็ทำความสะอาดเองสิ แม่จะทำได้ยังไงล่ะลูก แม่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย ถ้าแม่ไม่ทำแม่ก็นอนแช่อึตัวเองไปเลย และหนูจะไม่สนใจแม่อีกแล้วเชอะ มิวกี้จะไปไหนลูก กลับมาก่อน กลับมา กลับมาหาแม่ก่อน สิ่งที่ฉันเคยทำไว้กับแม่ของฉันเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ตอนนี้ผลกรรมเหล่านั้นตกอยู่ที่ฉันเต็มๆ ลูกของฉันทำเหมือนที่ฉันเคยทำกับแม่ไม่มีผิด นี่สินะที่เขาเรียกว่า กงกรรมกงเกวียน